หน้าไม้ยิงปลาไม้ประดู่เด็ดไม่เด็ด ตามอ้อมมาเลย สวัสดีค่ะพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะแน่นอนค่ะถ้าพบกับอ้อมวันนี้อ้อมก็มีซีรีส์ใหม่ล่าสุดของทางค่าย Black Fox นะคะเป็นนี่เลยนะคะเป็นพันท้ายไม้ประดู่นะคะตัวนี้นะคะนะนะจะเป็นหน้าไม้ยิงปลาใหม่ล่าสุดของทางค่าย Black Fox เลยนะคะมีกันทั้งหมดหกแบบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างตัวแรกนะคะเป็นกำคอ บี หนึ่ง นะคะตัวนี้จะเป็นโก่งไกสแตนเลสนะคะ ทรงนี้เลย ตัวนี้เป็น บี สอง นะคะเป็นโก่งไกไม้แบบกำคอนะคะ ชุดนี้เป็น บี สาม นะคะตัวนี้จะเป็นมือสอดโก่งไกไม้ ชุดนี้เป็น บี สี่ ลายกระหนกนะคะนี่ ชุดนี้เป็นมือสอดไม้ประดู่ บี ห้า นะคะจะมีร่องตรงนี้ หนึ่งอัน และสุดท้ายท้ายสุดนะคะตัวนี้จะเป็นตัว บี หก นะคะสวยงามมากจะมีสองรูด้านหลังนะคะ สำหรับซีรีส์นี้นะคะที่นานาจะได้ไปนะคะมีหนึ่งเลยนะคะเป็นรางนะคะตัวนี้เป็นรางอลูมิเนียมนะคะยาวขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะหนามากแข็งแรงมากนะคะสองนะคะปีกค้างคาวนะคะตัวนี้จะเป็นปีกค้างคาวมีทั้งสแตนเลสและอลูมิเนียมนะคะ ยางยิงปลาขนาดหกคูณสิบเอ็ด หนึ่งเส้นฟรีๆนะคะนะนะและลำดับต่อไปนะคะท่อสาย พี อี ห้าสิบปอนด์ห้าสิบเมตรหนึ่งม้วนนะคะเอาแบบจุกๆไปเลยลูกดอกสองเงี่ยงสามสิบห้าเซนนะคะอีกหนึ่งดอกและยังไม่พอนะคะตัวนี้นะคะนะนะเป็นไกเซฟนะคะ ไกเซฟแบบสแตนเลสอย่างดี ไม่ต้องกลัวดีดไม่ต้องกลัวลูกดอกตีกลับนะคะอ้อมรับประกันแน่นอนปีกค้างคาวของเรานะคะสามารถรองรับยางได้เต็มที่เลยนะคะสามเส้นนะคะ เดี๋ยววันนี้อ้อมจะพาไป test กันนะคะว่าหน้าไม้ชุดนี้จะแม่นและแรงขนาดไหนวันนี้อ้อมจะพาไปยิงท่อนะคะผ่านรูท่อใช่ไหมก็ยังไม่เจ๋งนะมีกระป๋องอยู่ด้านในด้วยเรามาดูกันว่าอ้อมจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าไปดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันความแม่นตอนนี้ทำสมาธิก่อนหายใจเข้าลึกๆ
Wave Beats Music.
โดน เป็นไงคะใช้สมาธิ เล็งนิ่งๆเลย โดนไปแล้ว ดูผลงาน ปืนด้วย นี่นะคะเดี๋ยวดู ความแม่นว่าเข้าไหม โดนดอกแล้วนี่ ของเขาดีจริงๆ แม่นมากสมาธิแน่วแน่ แก๋ว ราคาของแต่ละรุ่นนะคะตามนี้เลยนะคะ สำหรับน้าๆนะคะที่สนใจหน้าไม้ยิงปลาไม้ประดู่ชุดนี้นะคะสามารถติดต่ออ้อมได้ที่เบอร์โทรด้านนี้หรือสามารถทิ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะนานาท่านไหนที่กลัวจะพลาดคลิปดีๆจากอ้อมนะคะสามารถกด subscribe ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะยังไม่พอนะคะอ้อมขอฝากนานาติดตาม YouTube ของอ้อมด้วยนะคะชื่อช่องว่าผู้หญิงยิงเรือ Sniper สำหรับวันนี้อ้อมต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะวันนี้อ้อมลาไปก่อนนะคะนานาสวัสดีค่ะ